ข่าวเช้าวันนี้นะคะ เริ่มกันที่ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นเชิญพวงมาลาหลวงวางหน้าหีบศพพระเทพพิทยาคม หรือหลวงพ่อคูณปริสุทธโธเจ้าอาวาสวัดบ้านไร่ เมื่อช่วงค่ำวานนี้ณศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษกมหาวิทยาลัยขอนแก่นจังหวัดขอนแก่นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายกำธรถาวรสถิตผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นเป็นผู้เชิญพวงมาลาหลวงและพวงมาลาพระราชทานของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถไปวางที่หน้าหีบศพพระเทพวิทยาคมหรือหลวงพ่อทูลขออภัยค่ะหลวงพ่อคูณปริสุทธโธเจ้าอาวาสวัดบ้านไร่ซึ่งมรณภาพเมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยหลวงพ่อคูณได้บริจาคร่างกายให้แก่โรงพยาบาลศรีนครินทร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นเพื่อให้มหาวิทยาลัยขอนแก่นมอบเป็นภาควิชามอบให้กับภาควิชากายวิภาคศาสตร์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนำไปศึกษาค้นคว้าตามวัตถุประสงค์ของภาคต่อไป ในการนี้พระบรมวงศานุวงศ์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมและโปรดให้ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นเชิญพวงมาลาพระราชทานและพวงมาลาประธานไปวางที่หน้าหีบศพหลวงพ่อคูณด้วย